สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่างนันวันว่างๆวันนี้มาออกนอกสถานที่ลูกค้าเก้าลูกค้าอยากเช็คระบบโค้งสยามลูกค้าบอกว่าอาการมันดังไม่ค่อยดีอู่มาส่งผ่านเลยแวะทำให้ลูกค้าลูกค้าซื้อรถมือสองมาแบบไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรบ้างอยากเช็คระบบเราเพราะว่าใกล้จะลงนาแล้วช่างเลยเตรียมอุปกรณ์แวะมาจัดการให้ช่วงนี้งานยุ่งไม่ได้ออกรับนอกสถานที่เลยแอดมินแอบชอบอยู่นะเหมือนได้ไปเที่ยวดูลำบากและสู้ชีวิตดี
อืม ลูก ลูก เอา ลูก เลย อี ลูก แต่ ดู
ฮ่าฮ่าสยามหรือยากมากๆต้องเอาเครื่องออกหางออกและก็คางออกให้หมดเลยให้เหลือแบบนี้แล้วทำการเปิดออกเช็คระบบของเราต้องเช็คทีละเฟือง
ปู เอา
ต้องหมุนดูว่าเฟืองไหนมีปัญหาที่เห็นเห็นอยู่ก็คือเฟืองรูดไปแล้วหนึ่งพยายามได้ก็ดันเอาบ้างเลี้ยวถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ต้องใช้อะไรที่สามารถดันได้ก็ดันเอาไปก่อนเราบีบบ่อยๆเฟืองก็จะรูดเพราะเฟืองมีอยู่ตัวแค่นั้นใครจะไปทนไหวเช็คระบบโค้งสยามของเราก็จะมีน้ำมันเกียร์
แต่ ถ้าพยายาม ไร ถ้า ชุด ก็ ซิ
ล้อซินโมเล่ลิงอย่างกำเรียวเกณฑ์ตัวเกียร์เบ
โอ ละ ค่า
ค่าแรงหรือเช็ครางประกอบราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท
เฟือง
หรือลูกปืนลูกค้าต้องมีจ่ายเพิ่มพี่ช่างกำลังรื้อเช็คแต่ละชิ้นอยู่ทุกอย่างเราสามารถแก้ได้และค่อยๆดูไหมรูดแบบเป็นตามดก็มีช่วงนี้ลูกค้าเริ่มจะลงนากันแล้วราคาข้าวก็ต่ำมากๆคนลงทุนแล้วหักลบปกหนี้ไม่เหลือเลยทำไงได้ก็เป็นอาชีพของเราสืบต่อกันมาวิธีเดียวคือหาสิ่งที่ลดต้นทุนในการทำเกษตรทำนามีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายค่าบำรุงรักษาอุปกรณ์การเกษตรต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งให้เขาแล้วก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆได้ว่าโครงสยามทำมาพอดีเฟืองเลยลูกปืนแตกลุกมาก็คือละเอียดหมดฉะนั้นแล้วเวลาขับเราต้องสังเกตถ้ามีเสียงดังโบ๊ะบะเราต้องหยุดแล้วเช็คโครงตัวเองก่อนถ้าขืนใช้ไปนานๆได้ไม่คุ้มเสียแน่นอนแต่ละชิ้นคือราคาสูงสุดๆอีพี่จะทักมาถามเป็นประจำเลยซื้อโครงรถไถนาเดินตามมาใช้ไม่ถูกไม่รู้จะเอาอะไรดีให้พี่ช่างแนะนำจริงๆก็ทนหมดทุกโครงแหละแล้วแต่เราชอบอยู่ที่ว่าเราเอาไปใช้งานอะไรถามว่าพังยากพังง่ายไหมก็พังหมดทุกโครงนั่นแหละก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยงานผิดประเภทและอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ด้วยคนโตๆเขาจะบอกว่าเราใช้งานมาเป็นสิบปีไม่เห็นเป็นอะไรเลยให้เป็นได้ยังไงล่ะล้อก็เดิมเครื่องก็เดิมใช้งานปีละครั้งพังก็แปลกแล้วจริงๆนะสำหรับคนอาชีพรับจ้างใช้งานทุกวันทำทุกวันปีหนึ่งเกือบพันไร่ปีหนึ่งลูกค้าต้องแกะมาเช็คเฟืองเช็คลูกปืนสักครั้งเราให้พังคามือเลยได้ไม่คุ้มเสียรับจ้างทีรับเงินทิ้งก็หยอดกระปุกไว้ร้อยสองร้อยครบปีเราก็จะได้มีเงินซ่อมโคมซ่อมบำรุง
นี้ หา เห็น ช่วง แล้ว จะ มีอยู่ อัน ห้า เห็น ห้า เรา อะไร อยาก เลี้ยง เอาจริง ขึ้น ถาม มัน ใช้งาน ไอ้ หาให้ แถม ใช้ อิบ ฮัลโหล ออก ออก อิน
นี้แม่บ้านก็จะไม่บ่นเราแล้วนี้เรามาออกนอกสถานที่ถือว่าบรรยากาศดีมากๆฟ้าครึมๆเหมือนฝนจะตก
วัน ฟ้า พูด
มาตั้งนานแล้วพี่ช่างก็ยังเช็คระบบเฟืองไม่ครบเลยแล้วงานของเราแต่ละตัวเราดูละเอียดและเช็คให้ดีมากแอบเห็นประเก็นแล้วก็น่าปวดหัวอยู่เหมือนกันต้องนั่งขูดประเก็นออกให้หมดทั้งตัวเราต้องเปลี่ยนใส่เป็นประเก็นใหม่ยกชุดงานแต่ละชิ้นแต่ละอย่างที่เราทำให้ลูกค้าตั้งใจทำและดูละเอียดให้ทุกตัวเช็คเฟืองทุกจุดและจะแจ้งราคาค่าซ่อมบำรุงให้ลูกค้าก่อนลูกค้าซ่อมเราก็จะดำเนินการต่อไป
ออก แต่ เขา ออก ตั้ง เรา อัน แต่ถ้า
ลูกค้าดูแล้วซ่อมไม่ไหวเราก็จะประกอบกลับไปให้ใหม่ส่วนใหญ่เลยลูกค้าก็จะซ่อมสำคัญสุดๆที่ทำให้โครงรถมีปัญหาหรือเสีย
ส่วน การ
ใช้ล้อของเรานี่เองคนจัดไปใบตั้งแบบรถแข่ง
อัง เรื่อง
ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้หรอกพังหมดเมื่อเรารื้อเช็คระบบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการล้างเฟืองทั้งหมดยกตัวแบบนี้ล้างให้สะอาดเพราะว่าเราเน้นความสะอาดเป็นที่หนึ่งเวลาขึ้นประกอบเหมือนได้โครงใหม่ไปเลย
ทั้ง เวลา นอก
สถานที่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าจะเห็นขั้นตอนการทำของเราเมื่อเราล้างเสร็จแล้วเราเช็ดเป่าลมให้แห้งลูกค้าบอกว่าเฟืองตัวไหนเสียให้ซ่อมได้เลยและลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดได้ใช้กันไปยาวๆเลยสถานที่เราก็ยังรับอยู่นะต้องไปเป็นรอบๆไปส่งผ่านบ้างส่งอะไรบ้างทักมาลงคิวแล้วเวลาใกล้ถึงเราจะทักหาลูกค้าอยากเช็คระบบลูกค้าสามารถทักมาก่อนจองคิวได้เลยว่าลูกค้าลงคิวทีหนึ่งสองถึงสามเดือนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรให้เผื่อใครสนใจรับนอกสถานที่
นี้ จะ นอก แต่ ค้า ลูก ว่า สำ